ครับเดี๋ยวทดสอบการใช้งานเครื่องเล่น DVD นะครับ Sony DVP PR50 นะครับ อันนี้ทดสอบเป็นแผ่น DVD นะครับ แผ่นแท้นะครับ จอนี่ ภาพปกตินะครับ มันเกิดจากกล้องนะครับ
Bob's invited his friends to watch a DVD he bought in a store.
ก็เลยเป็น คลื่นๆ
Jim's invited his friends to watch a pirated DVD he bought on the street.
ก็ยังอ่านแผ่นดีอยู่นะ ครับ รีโมทนี่สามารถปรับระบบเสียงได้ด้วยนะครับเนี่ยฮะเป็นระบบเสียง
Bob's DVD looks amazing.
มาตรฐาน Dynamic
Jim's DVD doesn't.
Theater สนามเสียงโอบล้อมนะครับ เสียงหลักนะครับ
Bob's DVD sounds perfect.
แล้วก็ปรับพวกจออะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ลองไปใช้งานดู
Jim's DVD doesn't.
DVD ก็
Bob's DVD makes sense.
ใช้งานปกตินะครับผม
Jim's DVD doesn't.
เดี๋ยว ลอง MP3 เลยนะครับ
Bob's DVD.
อันนี้เป็นแผ่น MP3 นะครับ ก็จะเล่นปกตินะครับ แต่ในตัวเมนูมันอาจจะไม่ขึ้น เราต้องกดปุ่มเมนูนะครับของ Sony เขาจะต้องกดปุ่มเมนูนะครับ นี่ฮะ แต่มันก็จะไม่ค่อยรองรับภาษาไทยเท่าไหร่ มันก็จะมี จำนวนเพลงอะไรต่างๆนะครับ อ๋อ ก็กด Return นะ
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์
ครับ อันนี้น่าจะโอเคนะครับ เสียงดีนะครับรุ่นนี้ นี่เดี๋ยวทดสอบ CD เพลงสักอันหนึ่งเป็นแผ่นไลท์นะ แผ่นไลท์มีรอยอยู่เหมือนกันนะครับ เป็น CD เพลง แต่ทางที่ดีเน้นให้ใช้แผ่นแท้นะครับ คือระบบถอดสัญญาณเสียงดีมากเลยนะครับ รุ่นนี้
เธอ คนที่ดีพร้อม
ก็ยังอ่านอยู่นะครับแผ่นที่เป็นแผ่น
วันนี้เธอยอมทุกอย่างเพื่อฉัน
ไรนะครับ
ฉัน คนที่ช่างฝัน
เดี๋ยวขอลองแผ่นแท้มั่งนะครับ เป็น CD เพลงนะครับเป็น CD Audio แผ่นแท้นะครับ แผ่นแท้เสียง ยิ่งดีมากๆเลยนะครับ
Come away with me in the night. Come away with me, and I will write you a song. Come away with me on a bus.
โอเคนะครับผม